<laughs> วันนี้เราจะ มาดูเพลงของพี่มิกเฉลิมศรีหรือ Badmixy นั่นเอง เพลงปล่อยเมื่อคืนเราคิดว่าเพลงมันจะปล่อยวันที่29ตอนเย็นแต่เพลงมันปล่อยตอน ดึกเลยอ่ะ ก็เลยแบบว่า เพิ่งตื่นมาดูตอนเช้ามันก็เลยอื่นๆนิดนึงก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันเราจะดูคลิปกันก่อนวันนี้เรามากับพลทหารคนหนึ่ง ที่ไม่ฟังเพลงอะไรแบบนี้เลย
ไม่ต้องพูด
แล้ววันนี้ เราต้องถามว่ารู้จัก มิกเฉลิมศรีไหม
รู้จัก
เคยได้ยินอยู่ใช่ปะ
เคยได้ยิน
เคยรู้จักฟ้ารักพ่อใช่ไหม
เคย
นี่คืออีกเพลงหนึ่งที่ ร้องไห้เหมือนกันร้องไห้เหมือนกับเพลงถ้าไม่มีฉัน เคยฟังใช่ไหมถ้าไม่มีฉัน
เคยร้องให้ฟังด้วยไม่ได้ยินไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาฟังเพลงคิดถึงโว้ยกันเลยซึ่งเป็นเพลงที่ชอบเหมือนกัน แล้วก็กลัวร้องไห้แต่ก็รู้สึกว่าอยากดูมากๆเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลย พูดไม่รู้เรื่องแต่ก็จะพูดไปดูกัน ตั้งใจดูเลย
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเลย ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอด คิดถึงฉันไหมที่ไม่ได้กอด ยังอยากหัวเราะด้วยกันเหมือนก่อน วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน
ครอบครัวนาคอม
รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน คิดถึง
สวยมาก โคตรเวอร์เลยฉากเนี้ย
ไม่เคย
เหมือนอยู่บนสวรรค์นะ
แค่ทำให้ฉันรู้สึกชินชา
สวยมาก
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ปิดตั้งแต่ท่อนฮุกท่อนแรกนะ
มีเวลาที่ต้อง
เพลงมันเศร้าอยู่แล้วว่าเจอ MV ก็ยิ่งเศร้าเลย
แต่ฉันไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
สวยมาก
วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน รู้ไหมยังมีหลายอย่างทำให้รอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน ฉันจะไม่โกรธตัวเองอีกแล้ว
คิดถึงที่บ้านเลย
ถ้าฉันได้เคยให้เธอมาก่อน ฉันก็รักกับเธอตลอด มันสายไปแล้วที่การจะบอก เธออยู่ที่ไหน ทำไม เธอ
คิดถึงการล้างรถของแก
ไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน
คิดถึงเสียง ปั๊มน้ำที่เวลาพ่อล้างรถ
รู้ ไหม ยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน คิดถึง คิดถึง
คิดถึงที่สุดรักที่สุด
MV ดีดีสุด
อยากเจอที่สุดที่สุดหมดสำหรับพ่อ
ช่วยมาหากันบ้างได้ไหมอีกครั้งได้ไหมรักรู้ไหมว่าฉันคิดถึงแค่เธอ อยากให้ทุกนาทีและวินาทีต้องมีแค่เธอข้างๆเสมอ
โคตรดีเลย
ภูมิใจไหมกับฉันคนนี้คนนี้คนนี้ยังเธอเป็นกำลังใจให้ฉันบ้างอยู่ไกลไหมก็เธออีกครั้งได้ไหม เมื่อไรจะเจอ คิดถึง
เขาบอกพ่อว่าแบบ มีความสุขมาก สบายใจได้แม่รู้
โอ้ยเนี่ยผ้าห่มนี่ เสียไปแล้วเหมือนกัน
คิดถึงจัง
อืม AI ทำได้ขนาดนี้เลยอ่ะเอ๊ะเศร้าเลย
ดี
เออ น้ำตาไหลเลย
ดีสุดๆเขาชอบท่อนหนึ่ง
เขา
ท่อนที่บอกว่าประมาณแบบว่า อยากให้รู้ว่า อะไรวะอยากให้รู้ว่าเราอะเก่งสุด
อืม <laughs> เศร้าอ่ะ
ๆชอบท่อนนั้นสุดๆและ MV ก็คือดีด้วยดีแบบดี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 
คือร้องไห้เพราะว่า MV ด้วยคือส่วนตัวในชีวิตยังไม่ได้แบบว่าคือมีแค่พ่อที่เสียไปแต่ก็ยังไม่ได้ผูกพันขนาดนั้นก็เลยแบบว่ายังไม่มีใครเสียก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ ร้องไห้เพราะคิดถึงใครนอกจากแค่คิดถึงที่บ้านเท่านั้น แล้วนะ
ไม่พูดดีกว่า มันอยู่ในใจหมดแหละ
ความ คิดถึงอะมัน เศร้า ความคิดถึงมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทรมานมากกว่าการรออีก การรอมันก็ทรมานมากพอแล้วแต่ว่าความคิดถึงมันก็ยิ่งแบบเหมือน เอาเข็มมาจิ้มกับแผลที่มันกำลังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ความคิดถึงฆ่าคนได้เคยได้ยินคำนี้ไหมแต่ด้วยเปลี่ยนโหมดกลับ แต่ด้วยพี่มิกเฉลิมศรีคือสวยมาก ฉากที่ร้อง แบบที่นั่งร้องกับ อะไรนะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือฉากสวยมากเหมือนอยู่ในสวรรค์เหมือนอยู่ในความทรงจำเหมือนอยู่ในแบบห้วงเวลาเมื่อก่อนอะไรเงี้ยด้วยมูดโทนสีภาพอะไรเงี้ยคือ
อือฮึ
ตอนที่ปล่อยเพลงนี้มาเฉยๆในบั้มอ่ะโดยที่ยังไม่มี MV อ่ะเพลงมันก็กินใจพอแล้วแต่พอยิ่งมี MV มี ฉากมีอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมัน ดูมีชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้แบบวีดวายมากหนึ่งด้วยเช้าอยู่ยังไม่ใช่เวลาที่มนุษย์ต้องตื่น สองก็คือเพลงเศร้า แล้วเราก็แบบว่า เศร้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อ ไปเที่ยวแบบเศร้าๆอย่างนี้แหละ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็คือ มาแป๊บเดียวอีกแล้วอยากจะถ่ายคลิปนานๆบ้างเหมือนกันจริงๆอยากจะถ่ายคลิปเที่ยวรอบนี้ด้วยนะแต่ว่า ขี้เกียจแต่เดี๋ยวดูก่อนเผื่อถ่าย เนาะ เอาไว้เจอกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าเกิดว่าใครดูใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็นี่คือ EP ที่2นะยังไม่มีชื่อรายการเท่านั้นก็คือ Reaction นั่นแหละ แล้วก็อาจจะเอาคลิปเก่าจากช่องเก่ามาลงด้วยก็ ไม่รู้ว่ามันจะดีไหมแต่ก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย